พี่พี่ยังเคยเห็นเขาที่แล้วมีคนพูดอยู่เหมือนกัน เรื่องสูตร herb สูตรสมุนไพรนะ
ดีของ
ตอนแรกนึกว่า ยศเอ๊ะสูตรสมุนไพรเอากัญชามาใส่ให้กุ้งกินหรือเปล่า <laughs> อะไร เออแต่ไม่ใช่นะเขาเป็นสมุนไพรพวกที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อในลำไส้อะไรพวกนี้
ใช่ ทุกวันนี้ใครก็ไม่อยากได้ยาเพราะว่า เคยได้ยินนะเขาบอกว่ายามันมันเป็นสารตกค้าง
อืม
ทำให้คนกินแล้วมันเกิดโรคเกิดอะไรพวกเนี้ย
อุ้ยคุณคิดถูกแล้ว
ใช่
คุณเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่คิดถูกต้องแล้วเอาอย่างนี้อืม
เคยเห็นนะเพราะว่า มีละแวกนู้นละแวกเนี้ยเขาเคยเลี้ยงอ่ะแต่เขาตอนนี้เขาเลิกเลี้ยงไปแล้ว
อืม
เขาก็เลี้ยงใช้ยาแหละเขาบอกว่าโอ้โหติดหนี้
อืม
โดนค่ายาไปห้าหกแสน
อืม
นี่แค่ยานะ
อืม
ยังไม่รวมอาหารยังไม่รวมค่ากุ้งต้นทุนเขาดีดไปถึง โลละโลละร้อยกว่าบาทเลย
อืม
ซึ่งมันแพงมาก
ก็จริงๆเป็นต้นทำสามารถทำต้นทุนต่ำได้นะ
ใช่
ดีมาก แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่รณรงค์เรื่องการใช้ยาที่ยา
ใช่ของเราไม่ไม่ลูกค้าใช้เป็นไอ้นี่หมดเลย
ยาที่ต้องห้ามนะห้ามใช้เด็ดขาด
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายส่งออกไม่ได้และที่สำคัญก็คือผู้บริโภคในประเทศเราขายเนี่ยผู้บริโภคในประเทศเราก็ควรจะต้องผลิตสินค้าที่ดีๆให้
ใช่
ใช่
คนในประเทศได้กินเหมือนกัน
ใช่
อ่าถ้าจะใช้ยาต้องเป็นยาที่ขึ้นทะเบียน
ใช่
อ่าอันนั้นอ่ะใช้ได้นะคะ
อืม แต่เขาก็ไม่ใช้
อ่าค่ะ ก็ต้องต้องดูแล้วแต่สภาพบางบางบ่อบางทีเขาเลี้ยงแน่นไงบางที
ใช่
อาจจะมีจำเป็นแต่ว่าก็ต้องใช้สินค้าที่มีทะเบียน
ใช่ ต้องระวังสารตกค้างมันมันอันตราย
อ่า ค่ะเขามีระยะหยุดเขามีระยะอะไรอยู่อย่างนี้
แต่นี่ของน้อง แต่ของน้องเขาส่ง
ใช่ผมส่งจีนแล้วมันต้องผ่านการตรวจเชื้อตรวจนู่นตรวจนี่
อืม
อย่างน้อยมันก็ เราไม่มีอะ
อ่าเพราะเราไม่ใช้
ก็เลยส่งจีนได้สบาย
อ่าน่ารักมากค่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ดีนะไม่น่าเชื่ออายุยี่สิบสี่เก่งมากๆหล่อด้วย
ไม่มั่นใจ
<laughs> อ่อนกว่าพี่สามปีเองดู
เนี่ยเห็นไหมว่าการที่ว่าคือเขามั่นใจอ่ะคุณน้องเขามั่นใจในเรื่องของอาหารเขามั่นใจในเรื่องของแร่ธาตุ
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าให้ใครมาถามพี่ถามเขาตลอดบอกน้องถ้ามีคนบอกว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมเปลี่ยนไหม
ไม่อยากเปลี่ยนแล้ว
อ่าเห็นไหม
ในเมื่อเราเจอที่มันลงตัวแล้วเราไปเปลี่ยนทำไม
นี่นี่นี่พี่พี่ใช้คำพูดพี่หนุ่มเอกพจน์ถ้าแผนหนึ่งเรายังโอเคนะเราอย่าเปลี่ยนแผนอื่น
ใช่เราจะไป
ใช่
ถ้าแผนที่หนึ่งเราโอเคแล้วก็ใช้แผนหนึ่งนะ
เสี่ยง สิ่งที่เราไม่รู้ทำไม
อืม
ค่ะบ่อนี้ก็เตรียมใช่ไหม
บ่อนี้มีกุ้งอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่
มีกุ้งเหรอ
กี่วัน
มีกุ้ง
อายุเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเนี่ย
บ่อนี้อยู่ที่เก้าสิบวันบ่อนี้บ่อนี้ไซส์สี่สิบสองตัวที่เพิ่งจับเมื่อกี้
อ๋อที่เพิ่งจับเมื่อกี้
ที่เราถ่าย
ใช่มีแม่ค้ามาเอาที่ผมบอก
เออเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งคุยกันนะมีแม่ค้ามาเอากุ้งด้วย
ใช่
นะคะสมสมแล้วที่พี่ยาพามาเพราะว่าพี่ยาพามาทีไรนะดูของแปลกทุกทีเลย
เอาให้ลูกค้าประทับใจไงในสิ่งที่มันเป็นไปได้
เออ
เลี้ยงประหยัด
เป็นประหยัด
แล้วได้ตังค์
อืม
เลี้ยงได้ใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสกับอาหารโครงการ
ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห นั่งทำเองกรอกขวดน้ำนะ
ใช่มันต้องวางตากแดดไว้แล้วทีนี้หญ้าขึ้นหมดละ
อืม อืม ฝนมันตกไง
ฝนมันตก
หญ้าขึ้นไว
นี่ กองกองไว้อยู่
ค่ะ โหเต็มเลยแสดงว่าใช้ทุกวัน
ยังมีอีกที่ทำไว้ตรงนู้นอีก
เหรอ
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ วันประมาณกี่กี่ขวด
วันหนึ่ง บ่อละสองขวดโดยโดยประมาณ
บ่อละสองขวด
สิบเก้าบ่อต่อวัน
อ่า ค่ะค่ะก็ใช้ทุกวันนะ
ใช้ทุกวัน
ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยว พี่ยามีอะไรจะถามไหมมีคำถามจากทางบ้านไหมเนี่ย มีคำถามจากทางบ้านไหม
จุลินทรีย์น้ำแดงทำยังไงครับ
อ่ะ
จุลินทรีย์น้ำแดง
ไม่ทำเป็นจริงหรือเปล่า
เป็นผมทำเป็นจริง
เอ้ยเอาไหนไหนขวดขวด เดินไปดูไหม
ได้ครับได้
อ่ะ พี่ยาเคยทำไหมจุลินทรีย์น้ำแดง
ไม่เคย
ไม่เคยทำอ่าเนี่ยมาดูดิ เอาเอาตรงนี้แล้วกัน
ได้ดีกว่า
นี่ดิบๆแบบบ้านๆเลยนะ
ใช่
มีทั้งขวดเข้มแล้วก็ขวดไม่เข้ม
แต่ ขวดไม่เข้มนี่ต้องโดนแดดให้มากกว่านี้มัน วิธีการทำอ่ะ
มันยังใช้ไม่ได้
ผมก็บอกง่ายๆเลยก็แค่ไข่กับชูรส แค่นี้เลยครับ
อ่าก็เอาเอาหัวเชื้อก็คือเอาหัวอันเนี้ยแบ่งเก็บไว้หน่อยกี่ซีซี
แล้วก็หัวเชื้อ ใช่ หัวเชื้อนี่ผม ถ้าสมมติว่าเป็นหัวเชื้อนะผมเก็บไว้ทั้งถังเลยแล้วก็มากระจาย กระจายขวดเล็กๆเนี่ยขวดละหนึ่งลิตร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 
อืมแต่อันนี้คือขวดน้ำสามห้าลิตร
ใช่ขวดน้ำหกลิตร
หกลิตรอ่า
แต่ต้องเป็นน้ำกินที่สะอาด ใช้น้ำประปาไม่ได้นะใช้น้ำประปากับน้ำบาดาลไม่ได้ต้องไปเสียตังค์ซื้อน้ำของของยี่ห้อเข้ามา
ไม่น้ำกิน
อ่า น้ำในเซเว่น
ก็เอาน้ำกินใช่
ขวดละหกลิตร
ใช่
อ่าก็คือเอาหนึ่งลิตรที่เป็นหัวเชื้อใส่ลงไป
ใช่ หนึ่งลิตรเป็นหัวเชื้อใส่ลงไป
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือไข่สามสิบซีซี แล้วก็
ไข่แดงหรือเฉพาะไข่ขาว
เอาไข่แดงไข่ขาวตีลงกันเลย
สุกแล้วหรือดิบ
ดิบ
ดิบตีคนเหมือนไข่เจียว
ตีคนกันเลยเอาสลิงดึงไว้สามสิบซีซี
อืม
แล้วก็ฉีดลงไป
อืม
แล้วก็ผงชูเอ่อรสดี
อืม
รสดีใช่ไหมหรือชูรสชูรส
รสดีหรือผงชูรสชูรสชูรส
ชูรสหนึ่งช้อน
ตาอะไรดี
หนึ่งช้อนโต๊ะ
มีตาชดาอายิโนโมโตะ
ผมใช้ที่ผมใช้อายโมโตะนะ
อ่า
แต่ ผมว่ามันมันอันไหนก็ได้อะ
อืมใช้เท่าไหร่
มันไม่จำเป็น ช้อนเดียวครับช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะต่ออันนี้นะ
อืม
ต่อหกลิตร
หนึ่งถัง
อืม
แล้วก็ที่เหลือเป็นหัวเชื้ออีกหนึ่งลิตร
อ่าใส่แล้วเขย่าไหม
ผมก็ ใส่แล้วเขย่าแล้วก็ตากแดดไว้สิบห้าวัน
อ่า อืม
แต่ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นน้ำกิน ต้องเป็นน้ำที่สะอาดที่ไม่มีคลอรีนถ้ามีคลอรีนผมลองแล้วลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วไม่ขึ้นดูอย่างนั้นผมลองมาหมดแล้ว
อืม ไอ้ขาวๆอะนะ
เห็นเห็นสีขาวๆนี่คือมันไม่ขึ้นนะครับ
อ่าคือเชื้อมันไม่ไป
ใช่ เชื้อไม่ไป
อ่า
เกิดเกิดจากเชื้อ เชื้อมันโตไม่ดี หรือไม่ก็คลอรีนเยอะไป
หรืออาจจะโดน ออกซิเจนอ๋อ
ออกซิเจนก็มีมีผล โดนน้ำคลอรีนก็มีผล
อ๋อใช้น้ำประปาก็ไม่ได้
น้ำประปาก็ไม่ได้ ผมลองแล้วเขียวเลย
บาดาลก็ไม่ได้
อืม
นาดาลก็ไม่ได้ ผมลองแล้วเขียวเลย
อืม
มันเขียวเหมือนกันเลย บาดาลมันเป็นสนิม
ต้องเป็นซื้อน้ำกรองอย่างเดียวน้ำกรอง
ไม่ไม่น้ำขวดขวดนี้ยี่ห้ออย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ใช่มันเป็นน้ำกรองไง
มีใคร
ใช่
น้ำกรองขายเป็นขวด
อืมอืมอืม
เราไปเลือกที่ยี่ห้อที่ที่ถูกที่สุดในห้างมา
อืมใช้ได้
ผมก็ได้ยี่ห้อนี้มา ก็เอามาทำ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ก็ประหยัดนะเพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วอันที่เข้มๆก็เอาเก็บไว้เป็นหัวเชื้อ
ประหยัดครับ เข้มๆ หัวเชื้อผมต้องซื้อถังของโรโดแบกมาต่างหาก
โรเดอร์แบก
ใช่
อ๋อที่เป็น
หัวเชื้อเลย
หัวเชื้อน้ำแดงเลยั
ห วเชื้อน้ำแดงเลย
เออ
ถังละแกลลอนละสองพันกว่าบาท ผมจำยี่ห้อไม่ได้
อืม แกลลอนหนึ่งแกลลอนประมาณเท่าไหร่
แกลลอนยี่สิบห้าลิตรเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เอามาขยาย เอามาขยายขยาย ในหนึ่งถังผมจะแบ่งเป็นปู่ย่า พ่อแม่ ลูกหลาน
อืม
แล้วเอาลูกหลานน่ะมาใช้
อืม
ในหนึ่งถัง
ปู่ย่าปู่ย่าปู่ย่าก็คือพ่อพ่ออันนี้
ใช่ปู่ย่าคือตัวนี้
อ่าก็คือซื้อของโรโดแบก
ใช่
อ่า หนึ่งถังนี่ปู่ย่า
มันมันมีมันมีหลายยี่ห้อของเขาว่า
เอ่อเอาปู่ย่ามาทำเป็นพ่อแม่
ใช่ปู่ย่ามาทำเป็นพ่อแม่
อืม
แล้วจาก จากจากพ่อแม่กลายเป็นลูกหลาน
ขยายเป็นลูก
ใช่
แล้วก็ขยายเป็นหลาน
แล้วขยายเป็นหลาน
อ่า
แล้วก็หลาน
แล้วค่อยเอามาใช้
อ่า
อ๋อหลานคือมาใช้
แล้วไอ้ตัวตัวพ่อแม่
เอามาขยายต่อ
เอามาขยายต่อได้
ขยายต่อขยายต่อไปอีก
อ่า
มันจะขยายอยู่ประมาณสาม step
อืม
อืม
ปู่ย่า พ่อแม่ ลูกหลาน
อืม
เอาลูกหลานมาใช้ได้นะ
ค่ะค่ะ
หมายถึงเวลาใช้เราใช้ลูกหลาน
ใช่
ปู่ย่าเนี่ยเอาเป็นตัวหลักใช้
เออ
ใช่
เป็นพ่อแม่
ปู่ย่าไปซื้อมา
ใช่
ปู่ปู่ย่าซื้อมาเราต้องมากระจายตรงนี้นะ
ปู่ย่าไปซื้อมาแล้วก็มาทำเป็นพ่อแม่
ตอนนี้เป็นพ่อแม่
ใช่
อ่า
อ๋อ
เออบอก
พ่อแม่
ไม่ต้องบอกว่า ถังกระจายเป็นปู่ย่า แล้วก็จากเนี้ยกระจายเป็นลูกกระจายเป็นพ่อแม่แล้วก็กระจายเป็นลูกหลานอีก
พ่อแม่
เยอะกว่าอีก
ใช่ มันจะคูณสาม
อ๋อ ไม่ได้
มันจะสามสี่เท่า
อันอันนี้ไม่ใช่ปู่ย่า
ไม่ใช่ อันนี้คือ
อันนี้มันโคตรตระกู
ไม่ใช่หัว
<laughs> ใช่
ล
ต้นตระกูล
ต้นตระกูล มัน
อันนี้ต้นตระกูลแล้วก็มาปู่ย่าปู่ย่าแล้วมาลูกมาลูก
ตอนตระกูล แล้วก็เอาอันนี้ปู่ย่า
แล้วก็พ่อแม่
ปู่ย่าแล้วก็เอาไปขยายต่อเป็นพ่อแม่
ก็มาพ่อแม่
แล้วก็ลูกหลาน
แสดงว่ามันขยายได้เยอะมาก
ขยายได้เยอะมาก ขยายได้ถึงสามเท่า
โอ
เออ้
ก็ขยายไปอีก
พอเป็นพ่อแม่แล้วก็ขยายออกไปอีก
เป็นลูก
ก็จะเป็นลูก
พอ
ใช่
เออลูกก็เอาลูกไปใช้
ลูกแล้วก็ขยายเป็น ไปหลาน
ก็ลูกหลานนั่นแหละรวมกัน
ไม่เอาหลานมาใช้
ลูกหลานรวมกัน
ลูกกับหลาน
อ้าวจริงอะ
แล้วก็หลานเอาหลานมาใช้ลูกไม่ได้ใช้
ที่ผมบอกมันจะย้ายไปสาม พ่อแม่เนี่ยปู่
ลูกใช้ไหม
ปู่ย่า ลูกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่ต้องใช้หรอก มันยังไปขยายต่อได้
เออ
อืม
คุณภาพยังไม่ต่าง ยังดีอยู่ แต่พอเป็นลูกพอเป็นลูกหลานปุ๊บ
อืม
เราควรเอาไปใช้แหละ ถ้าเอาไป ถ้าถ้าไปขยายต่อ มันจะคุณภาพมันจะลดลงไป
อืม